กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และในวันนี้ผมจะมาทำงานสุสานกับในแบบที่มีชื่อว่า The Graveyard Experience หรือประสบการณ์ในสุสาน ซึ่ง The Graveyard Experience เป็นภาคต่อจากทำงานกะดึกเลย ในเรื่องมีอยู่ว่าหลังจากเกิดเหตุที่ร้านเบอร์เกอร์ เราเลยตัดสินใจหางานใหม่ที่เงียบเหงาในสุสานนะ แต่เราก็นึกขึ้นได้อย่างรวดเร็วว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดแน่เลย และผมก็หวังว่าแบบเกมจะน่ากลัวมากกว่าเดิมนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเลยกัน อย่างแรกที่ต้องทำเลยคือ เก็บขยะในอาคารใช่ไหมโอเค ใครมาทิ้งกระป๋องเดี๋ยว อันนี้ใครมาพับกระดาษเล่นหรืออะไรวะ เพลงบิวใช้ได้เลยทำไปเล่น โอ้ยอยากแดกน้ำเป๊ปซี่ว่ะ เอะกระป๋อง หมดแล้วใช่ไหม เก็บขยะหมดแล้วแล้วไปทำอะไรต่อ อ๋อเหลือ ขวดสุราจากไหน เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย รับโทรศัพท์เอ อ๋อมีไฟฉายด้วยเนาะรับโทรศัพท์ โอเคตู้เย็นคุณทำงานอยู่หรือไม่ ฮะตู้เย็นชี้อะไร เล่นตลกเหรอในเวลานี้ ไปเอาพวกจากโรงเก็บของ โอเค แล้วมันบอกให้ไปขุดหลุมฝังศพด้วยอ๋อนี่ไงมีเป็นสัญลักษณ์พื้นที่ตำแหน่ง มีตำแหน่งบอกเราด้วยเนาะ ยังไงต่ออ่ะอ้าว อ๋อให้ไปเอาพวกจากตรงนั้นใช่ไหมอุ้ย ยู เอฟ โอ เหรอน่ะ สิ่งที่อยู่ในโลกนั้นคืออะไรอ่ะ โอเค น่ากลัวอยู่นะแม่งมืดชิบหายเลยมันจะมีตัวอะไรสอยหลังเปล่าวะ คงไม่มีอะไรหรอก เอามาพั่วเจาะฝังศพใช่ไหม หรือฝังศพ มาขุดตรงนี้เหรออ๋อนี่ไงขุดตรงนี้ใช่ไหม ระแวงหลังอะแม่ง เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้ว ขุดตรงไหนอีก ทำอะไรต่อ และดูเหมือนว่าเกมนี้จะมีหลาย ending พอสมควรแล้วนะแบบ มี ending หนึ่งสองสามอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมไปทำอะไรต่อ มีอีกเหรอ ขุดเรื่อยๆขุดเรื่อยๆ ให้ไปหยิบไม้ถูพื้นทำความสะอาดห้องน้ำใช่ไหมโอเค อ่าเข้าบ้านโอเคนี่คือห้องน้ำใช่ไหม ใช่โอ้โหใครแม่งเยี่ยวรดพื้นเต็มเลยวะ ไม่มีอะไรหรอกเนาะในห้องน้ำอ่ะไม่น่ามีอะไร จริงไหม ไม่มี อุ้ย อะไรอ่ะ เหมือนฉันพบอะไรสักอย่างอ่ะพื้นที่นะที่ทำเครื่องหมายเห็น ยู เอฟ โอ แล้วมันจะมีเอเลี่ยนหรือมีอะไรวะ ดอกไม้เหรอ โอเคมาวางดอกไม้ อืม ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยมันแบบเสียวหลังอะอะไรพวกเนี้ยรับโทรศัพท์โอเคขออภัยนะที่แบบเสียงเกมมันดังไปหน่อยคืออยากรับบรรยากาศแบบสดชื่น สนุกสนุกฮ่าฮา มารับโทรศัพท์เลย สวัสดีตอนเย็นฉันชื่อเจ้าหน้าที่อดัม เราได้รับรายงานบางอย่างว่ามีกิจกรรมแปลกๆกิจกรรมอะไรวะได้เกิดขึ้นมากกว่าโดยสุสานฮะ เราต้องถามคุณสักคำถาม ว่านั่นหมายความว่า ว่าอะไรว่าอะไร รับโทรศัพท์ ฉันไม่มีเวลามากคุณจะทำอะไรอย่าไปกับ พวกเขาพวกเขา โหไฟดับบอโหต้องไปเปิดสับสวิตช์เพื่อให้ไฟมันกลับมาใช้งานได้อีกรอบหนึ่งอะ แล้วว่าน่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ยเสียงอะไรอะ ให้ไปทำอะไรตรวจสอบเสียงแปลกๆมีอะไรแน่ หุ้ยอะไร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  เฮ้ยเฮ้ยเสียงแบบนี้มันมีอะไร มันมีอะไร โอ้ยอยากเห็นหน้าว่ะไอชิบหายแล้ว แบบ โอ้ยเลียน ว่าอยู่ตัวอะไร นั่นอะไรอ่ะให้ไปล้างถังขยะ แม่งมามุมเดิมเลยให้ถอยหลังเหมือนเดิมเว้ย ใครแม่งทิ้งละเกะละกาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เกลียดมากบรรยากาศเปลี่ยนแบบไฟฉายด้วยแม่งมืดอีกว่ามีตัวอะไรแน่เลย เอ มาเปลี่ยนท่าเนาะ หุ้ย อะไรอะ ออกไปกับเจ้าหน้าที่ที่อดัมหรืออยู่ต่อให้ไปคุยกับอดัมเหรอ เอากูไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยกูไม่ไหวแล้ว ดีครับคุณอดัม ดีครับ กด E ค้าง โอ้แถบขึ้นช้ามาก เอ๊ะ รับโทรศัพท์ให้ไปรับโทรศัพท์ทำอะไรอะ ไหนโทรศัพท์ คุณต้องเชื่อใจฉันพวกเขากำลังมองหาคุณอยู่อย่าออกไปข้างนอกบอกเจ้าหน้าที่ที่จะไปออกไปหาว่าจะอยู่หรือจะไปกับมันเหรอ คือกลัวแบบมันมันก็หลอกบางอย่างเราเอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อย่าขยับ อะไรวะเนี่ย บอกอย่าขยับ อุ้ย เอ้า เกิดอะไรขึ้น จบแล้วเหรอ Ending สาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนี้ถูกปกปิดและจัดไว้อย่างรวดเร็วคุณได้ออกจากสุสานก็ เอาเป็นว่าเกมมันก็น่าจะจบแค่นี้แหละถ้าทุกคนอยากให้ผมเก็บจุดจบอื่นก็บอกใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมค่อยไปเก็บต่อสำหรับวันนี้ผมไปนอนแล้วบ๊ายบาย